สวัสดีครับ FC ทุกคนวันนี้นะครับก็มีบาสเกตบอล WNBA แล้วก็บาส NBA มาฝากกันละอย่างละหนึ่งคู่ จะเป็น 2 คู่ไหนไม่ตามชมรับฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์และอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศภายในครอบครัวง่ายๆเลยครับ แค่ลองเปิดใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ add ไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 ไปที่ หน้าไลน์นะครับ แล้วก็ search หาค้นหา @pai7 รับรองว่าคุณจะ ได้ สัมผัสบรรยากาศบาสเกตบอลภายในครอบครัวครับลุ้นบาสกันช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงหัวค่ำ รับรองว่าการันตีความสดชื่นอย่างแน่นอน วันนี้ครับคู่แรกมากันที่บาสหญิงก่อนละกัน เป็นทางด้าน Golden State Valkyries ทีมน้องใหม่ ในปีนี้ส่งทีมแข่งขันเนี่ยเป็นครั้งแรกต้องเปิดบ้านเจอทีมที่มีฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างโหดร้ายมาก หลังจากที่ได้ตัวหลักกลับมาอย่างแคทเธอรีนคลาร์กผมเนี่ย ได้มีโอกาสดูการเล่นของอินนาฟีเวอร์ไม่แปลกใจที่อยู่ดีๆอ่ะโดดขึ้นมาเป็นเต็ง2และมีแมตช์ที่น่าประทับใจ ในการเปิดบ้านเอาชนะเต็งจ๋าอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ไปได้ค่อนข้างขาดลอยในเกมวันนั้นแคทเธอรีนคลาร์ก3แต้มก็ดีเลี้ยงกินฟาววงในก็ดี คือตัวเดอะแบกของแท้เลยมันมีช่วงหนึ่งครับที่แคทเธอรีนคลาร์กเองเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วอินาฟีเวอร์ผลงาน drop ลงมาพอสมควร หลังจากที่ได้แคทเธอรีนคลาร์กกลับมาผลงานดีแบบผิดหูผิดตา rate เปิดวันนี้ 11 แต้ม ถึงแม้ว่า Golden State Valkyries เองเนี่ยจะเล่นในบ้านได้ดี แต่ทางด้านฟีเวอร์ครับได้สาวสุดสวยกลับมาลงสนามแล้ว น่าจะขับเคลื่อนพาทีมเนี่ยเอาชนะ Golden State Valkyries ไปได้มากกว่า 12 แต้มครับ ตัวเน้นตัวแรกมองมาที่ทางด้านอินเดียนาฟีเวอร์ มาต่อคู่หลักเลยนะครับ 7:30 นตามเวลาประเทศไทย อาจจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วก็ได้ครับ ในเกมวันนี้อินนาเพเซอร์ครับ วันนี้เปิดเกนบิดฟินเฮาส์ตอนรับเยือนโอคลาโฮมา Thunderซิตี้ในเกมที่ผ่านมา OKC เนี่ยเอาชนะได้ความห่าง 11 แต้ม วันนี้ผมจากใจจริงผมนะ ถ้าผมเป็นโค้ชผมก็มองว่าผมไม่อยากจะไปวัดที่เกม 7 ซึ่งเกม 7 เนี่ยโอเคแหละ ถึงแม้ว่าจะได้แข่งในบ้าน แต่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน วันนี้ครับ rate เปิดมาทางด้าน OKC ต่อ 5.56 แต้มเหมือนเดิมครับ rate วันนี้เหมือนเดิมเลย และมีข่าวออกมาว่าไทริสแฮริเบอร์ตันครับหัวใจสำคัญของทีมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะฝืนลงได้ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมสำคัญนะครับ ถ้าขาดไทริสแฮริเบอร์ตันไปเนี่ยโอกาสที่จะแพ้เนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้ว จากปกติโอกาสแพ้ก็ประมาณ 50% แต่พอไม่มีไทริส ฮาลิเบอร์ตันเนี่ยโอกาสแพ้มันเพิ่มมากขึ้นแน่นอนในตลอดซีรีส์ที่ผ่านมาเนี่ย5เกมไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ครับยืนเคียงข้างอินนาเพเซอร์ทุกเกมเลย แต่วันนี้ผมขอเปลี่ยนใจเชียร์ด้าน OKC จะปิดซีรีส์คว้าแชมป์และฉลองที่บ้านของอินนาเพเซอร์อย่างแน่นอนครับ 5.5 ในวันนี้ไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าผ่านได้ 2 คู่ในวันนี้ครับที่คิดว่าจะทำผลงานได้ดี คู่แรกครับให้ต่ออีนาฟีเวอร์สาวสวยแคทรินคลาร์กหัวหอกทะลวงฟันวันนี้จะพาทีมเอาชนะได้อย่างแน่นอนและคู่ที่ 2 ปิดฉากแม่ชม้อยจบฤดูกาลณเช้าวันนี้ที่ 7:30 น.คาสนามของอีนาเพเซอร์ให้ต่อที่ด้าน OKC ถูกจัดขัดใจสวนขอให้ท่านจงโชคดีสวัสดีครับ